แยกราชประสงค์เป็นหนึ่งใน 7 จุดที่ตั้งเวทีปิดกรุงหรือชัตดาวน์กรุงเทพของกปปส.ซึ่งเป็นย่านการค้าสำคัญของกรุงเทพชั้นใน มีการวิเคราะห์กันว่าแยกราชประสงค์เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญ เพราะตลอดถนนพระราม 1มีศูนย์การค้าขนาดใหญ่ตั้งอยู่ มาตรการการรับมือชัตดาวน์ของสยามพารากอนห้างสรรพสินค้าที่เต็มไปด้วยนักช็อปทั้งไทยและต่างชาติ ทุกประตูจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยดูแลความเรียบร้อยตามปกติ นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องเดินผ่านเครื่องสแกนโลหะ เซ็นทรัลเวิลด์อีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญที่เคยต้องเผชิญกับความรุนแรงทางการเมือง เคยถูกเพลิงไหม้จนต้องปิดซ่อมแซมนานกันหลายเดือน โดยมาตรการล่าสุดคือการตรวจค้นสัมภาระนักท่องเที่ยวกันอย่างเข้มงวด เมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาม็อบกปปส.เคยปักหลักชุมนุมที่บริเวณด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ และสยามดิสคัฟเวอรี่ ทางห้างได้มีการตัดสินใจสั่งปิด โดยใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงประเมินสถานการณ์ โดยให้เหตุผลว่าการจราจรติดขัดสาหัส และเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย 13 มกราคมนี้ศูนย์การค้าในย่านราชประสงค์และพระราม 1ยังไม่ส่งสัญญาณว่าจะปิดการให้บริการ ระบุเพียงว่าจะติดตามสถานการณ์เป็นรายชั่วโมงเพื่อการตัดสินใจอย่างทันท่วงที กล้องวงจรปิด 1,500 ตัวที่สามารถติดตามความเคลื่อนไหวแบบนาทีต่อนาทีในพื้นที่ศูนย์การค้าและจุดสำคัญสำคัญในพื้นที่ย่านราชประสงค์ตลอดไปจนถึงราชปรารภ ได้ผ่านการอัปเกรดประสิทธิภาพในการจับภาพได้ละเอียดคมชัดมากขึ้น เป็นกำลังสำคัญในการควบคุมความปลอดภัยในย่านนี้ และจะเป็นเครื่องมือที่ผู้ค้าใช้ในการตัดสินใจว่าจะยุติการบริการหรือไม่ในวันปิดกรุง ด้วยระบบการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดทำให้ผู้ประกอบการห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ในย่านนี้และจุดอื่นๆที่มีการชุมนุมยังคงยืนยันว่าจะเปิดการให้บริการตามปกติทั้งในส่วนของแมคโครและบิ๊กซี ซึ่งก็ได้หันไปให้ความสำคัญกับการเตรียมแผนรับมือไม่ให้ขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภค
สต็อกสินค้าเนี่ยปกติในไฮเปอร์มาร์เก็ตคือสาขาใหญ่คือ Big C Super Center กับ Big C Extra เนี่ยนะฮะเราสต็อกสินค้าไว้ประมาณ 3 อาทิตย์ คือเพียงพอจำหน่าย 3 อาทิตย์ในความต้องการปกตินะครับตอนนี้เพื่อให้ มี cushion คือมีสต็อกอยู่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็เพิ่มสต็อกเข้าไปอีกสัปดาห์หนึ่งก็คือเป็นสต็อกสินค้าไว้พอจำหน่ายสำหรับ 1 เดือนนะฮะ
ส่วนร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่น อีเลฟเว่นกลับไม่กังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะสาขาที่ใกล้พื้นที่ชุมนุม พร้อมบอกว่าได้รับอานิสงส์ในแง่บวกที่มียอดขายเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่า การปิดกรุงในครั้งนี้จึงสำรองสินค้ามากกว่าปกติ 2-3 เท่า เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของคนในพื้นที่และกลุ่มผู้ชุมนุม แม้โดยภาพรวมแล้วจะมีการคาดการณ์ว่าสินค้าจะมีเพียงพอต่อความต้องการ แต่อุปสรรคที่สำคัญคือการจัดส่งสินค้า เพราะถ้าหากเข้าพื้นที่ไม่ได้ อาจจะนำไปสู่การขาดแคลนสินค้า ผู้ประกอบการขนส่งสินค้าจึงได้เตรียมแผนการถ่ายสินค้าจากรถขนส่งขนาดใหญ่ เป็นรถขนส่งขนาดเล็ก เพื่อให้เข้าถึงพื้นที่ชุมนุมได้ง่ายขึ้น